Channel by ZomZom
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel ZomZom นะคะ วันนี้ส้มก็จะมาแจกพิกัดชุดนักเรียนกันนะคะ จากคลิปที่แล้วส้มได้แจกพิกัดชุดไทยไป มาดูรอบนี้กันดีกว่าว่าส้มคัดชุดนักเรียนน่ารักน่ารักอะไรมาให้โหลดกันบ้างนะคะ ชุดแรกเลยนี่ เป็นชุดนักเรียนแบบใส่สูทนะคะ กระโปรงแบบสั้นๆน่ารักน่ารักนะคะ ก็เอาไว้ใส่เป็นชุดลำลองก็ได้นะ เพราะว่าแบบมีแบบที่เป็นแจ็คเก็ตที่เป็นลายเสือก็มีนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นลายและสีทั้งหมดนะคะ ในเซตนี้นะคะ นอกจากจะมีชุดมาให้แล้วนี่ เขายังจะมีหมวกมาให้ด้วยนะคะ เป็นหมวกที่เข้าเซตกับชุดเลย นี่หมวกก็จะมีให้เลือกแบบหลายสี โทนสีอ้างอิงจากสีแบบเดียวกับชุดเลยนะคะ นี่ นี่ก็จะแบบตัวหนังสือเปลี่ยนไป ตัวหนังสือเปลี่ยนสีได้นะคะ ชุดถัดมานะคะ เป็นชุดนักเรียนเกาหลีเกาใจ น่ารักน่ารักนะคะ นี่ ชุดนี้อ้างอิงชุดนะคะในการทำจากรายการที่ประกวดไอดอลกันนะคะ เพราะฉะนั้นโทนสีเขาก็เลยแบบเน้นในสีพาสเทลหวานๆ จะเป็นโทนชมพูฟ้าม่วงอะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็น เป็นชุดนี้ค่ะ นี่ คล้ายแบบเมื่อกี้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นแบบเนคไทนะคะ สีก็จะเป็นชุดสีเดียวกันเลยนี่ ถัดมานะคะจะเป็นชุดใส่สูทค่ะ นี่ ทั้งสามชุดนี้นะคะ อยู่ในเซตโหลดเดียวกันนะ ถ้าส้มจำไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวไว้ดูลิงก์อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ นี่ อันนี้ก็จะแบบมีโทนสีดำโทนสีเทาด้วยนะคะ เซตถัดมาก็จะเป็นสไตล์แบบชุดนักเรียนที่แต่งดูแบบมีความเกเรนิดนึง ให้ feel แบบเป็นหัวโจกกลุ่มแก๊งชอบบูลลี่นักเรียนคนอื่นหรือเปล่านะ คล้ายๆนะคะลุคแบบนี้นะคะ ที่แบบส้มเคยเห็นในซีรีส์เกาหลีนะคะ ส้มก็เลยแต่งให้ดูแบบเอ่อมีความแบบใส่โลม้วนผม แล้วก็มีเป่าบับเบิ้ลกัมนะคะ และดูเข้ากับชุดดีนะคะ แล้วก็ชุดถัดมานะคะ ก็จะเป็นชุดแบบญี่ปุ่นเลย นี่ เป็นชุดนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ มีความกะลาสีเซเลอร์มูน นี่ จะมีแบบเลือดสาดด้วย <laughs> เอาไว้ใส่ช่วงฮาโลวีนได้ เอ้ยแต่ฮาโลวีนเลยมาแล้วเนาะ <laughs> นำเสนอช้าไปนิดนึงนะคะ อืม คอมส้มน่าจะเริ่มแบบไปแล้วล่ะ คลิกแล้วแบบกว่าจะเปลี่ยนสีได้นี่คือเหมือนแบบคิดนานมากเลยนะคะ อายุอานามคอมเครื่องนี้ก็ ห้าหก ปีได้แล้ว เป็นโน้ตบุ๊กด้วยแหละ ก็เลยแบบมีแผนไว้ว่าสิ้นปีนี้นะคะ น่าจะต้องได้ถอยคอมใหม่ <laughs> มีเรื่องให้เสียตังค์อีกแล้วอ่ะ ชุดถัดมานะคะ ก็จะเป็นชุดแนวแบบน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้ก็คือแบบมีลายเป็นเปโกะด้วยนะ ใส่แบบลำลองก็ได้ แบบใส่เล่นๆนะคะ แต่เป็นโลโก้โรงเรียนก็มี น่ารัก เรียนนานาชาตินะ อันนี้มีสีดำด้วยอ่ะ ใครที่ชอบใส่ dark นะคะ น่าจะถูกใจ ชุดถัดมาจ้า นี่เป็นชุดแบบ ก็ดูจะแบบนักเรียนนะ นักเรียน หรือแบบเป็นชุดลำลองก็ได้นะคะ เซตนี้ก็จะมีหมวกมาให้ด้วย อืม อันนี้ก็จะเป็นโทนสีที่จะเป็นโทนสีแบบมืดๆหน่อย โทนสว่างก็จะเป็นพวกเทาอะไรอย่างงี้นะคะ ถึงจะชมพูก็แบบไม่ใช่ชมพูหวานๆนะคะ ชมพูแบบทึมๆหน่อยนะคะ อ่า ในเซตนี้ก็จะมีหมวกมาให้ค่ะ นี่คือหมวก หมวกก็อ้างอิงสีตามชุดเลยค่ะ ชุดถัดมานะคะ ก็จะเป็นชุดแบบใส่ไทนะคะ กระโปรงสั้นใส่ไท มีของผู้ชายด้วยแหละในเซตนี้นะคะ แต่ว่าส้มไม่ได้แต่งของผู้ชายมาให้ดูเลยอ่ะ ไม่ได้เตรียมซิมผู้ชายไว้นะคะ ต้องขออภัยนิดนึง หลายๆคนก็จะแบบ ส้มไม่ค่อยหาของผู้ชายมาลงลำเอียงอะไรอย่างงี้ แต่ของผู้ชายหายากอ่ะ ไม่เหมือนของผู้หญิงนะ ของผู้หญิงคือแบบมีให้เลือกเยอะแยะมากมายดัดดื่นมาก นี่ชุดถัดมานะคะ เป็นชุดนักเรียนสไตล์ผู้ดีอังกฤษหรือเปล่า คุณหนูคุณใจนะคะ ชุดนี้จำได้ ส้มใส่ให้น้องสีตอนเล่นภาค Discover University นะคะ ตอนนั้น Discover University ไม่มีเครื่องแบบนะ มหาลัยอะเนาะ ไม่ต้องใส่เครื่องแบบก็ได้ แต่แบบตอนนั้นเราก็อยากใส่เครื่องแบบให้น้องไง นี่ สีก็จะแบบสีสวยๆหน่อยนะคะ แล้วก็ชุดถัดมานะคะ นี่ เป็นชุดแบบ มีเชิ้ตแล้วก็ใส่เสื้อกั๊กนะคะ ชอบตรงปลายแขนเสื้อเชิ้ตมากๆเลย เพราะว่าแบบมีความเก๋ไก๋เป็นแขนบานๆนะคะ อันนี้คือมีให้เลือกสีเยอะมาก ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็นสีเสื้อกั๊กกับสี กระโปรงนะคะ โทนหวานโทนเข้มมีหมดนี่จะแบบม่วงจ๋าพาสเทลนะคะ ก็มาสีเขียวมินก็มีนะ สีเข้มน้ำเงินแดงก็มานี่ สีกลางๆก็มีนะคะ ชุดถัดมานะคะ จะเป็นชุดของ New N งานดีมาก นี่ก็คือมีความแบบเหมือนนักเรียนในโบสถ์หรือเปล่าสายข้างๆตรงนี้นะคะ มีความเก๋ เก๋มากๆเลย มีหลากหลายสี แพทเทิร์นลายอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ เนื่องจากแบบงานเก่าเก็บนะคะ ปัจจุบัน creator คนนี้นะคะ ไม่มีการอัปเดตงานใหม่แล้ว แต่งานเก่าๆก็ ยังมีให้โหลดกันอยู่นะคะ ยังโหลดได้อยู่ หลายๆชิ้นก็คืองานสวยมาก ในเซตนี้ก็จะมีสองชุดค่ะ ชุด แล้วก็มีชุดนี้อีกชุดหนึ่งนี่ เป็นแบบ เอ่อ เสื้อสูทแบบติดกระดุมนะคะ นี่ แล้วก็มีแบบสายสร้อยตรงหน้าอกนะคะ มีความแลดูเป็นผู้ดี ไฮโซ ไฮซอ โรงเรียนตระกูลเก่าแก่อะไรประมาณนี้ ชุดถัดมาก็จะเป็นชุดเรียบๆเลยนะคะ กระโปรงบานๆ เสื้อเชิ้ตแขนสั้น เป็นลายสก๊อตนะคะ ใส่เนคไท เอาไปใส่ลำลองก็ได้แหละ หรือจะชุดนักเรียนก็ได้ แต่ส้มมองว่าเออเหมือนชุดนักเรียนมากกว่า <laughs> นี่ชุดนี้ก็จะแบบ มีความ เรียบร้อยนะคะ เสื้อเชิ้ตแขนยาวกระโปรง แล้วก็มีโบ โบนี่ ใส่จากแคตตาล็อกสร้อยคอค่ะ ตัวโบตรงนี้นะคะ ใส่จาก แคตตาล็อกสร้อยคอค่ะ นี่ เลือกสีได้นะคะ สีก็จะเล็บตามชุดเลย ชุดถัดมานะคะ ชุดที่ห้า ไม่ใช่สิ ชุดที่สิบห้าแล้ว <laughs> จัดมาให้เยอะๆแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ นี่ก็ชุดนักเรียนได้ เป็นชุดแบบลำลองก็ได้นะคะ เพราะว่าแบบลายเขาสีสันหวานแหววมีลายหัวใจนะคะ แต่ลายสกอตก็เป็นชุดนักเรียนได้อยู่ นี่ ไม่แน่ใจว่าหมวกนี้มากับชุดหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ได้มากับชุดเดี๋ยวส้มหาลิงก์หมวกไว้ให้ด้วยนะคะ เพราะส้มรู้สึกว่าชุดนี้ใส่คู่กับหมวกแล้วก็น่ารักดีนะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นชุดนี้คุณหนูคุณใจ มีความแบบ หรูหรา ชุดลูกคุณมาอีกแล้ว ชุดนี้งานสวยมาก ใส่แล้วดูแบบ อีลีทขึ้นมาทันทีนะคะ อืม สีแดงแป่นมากเลยอะ สีแบบสีแซ่บ อุ๊ย สีม่วงหวาน สีฟ้า สีเขียวมินก็มานะ เป็นชุดที่ทำดีเทลได้ดีมากๆเลยค่ะ เห็นได้เลยว่าแบบเม็ดกระดุมเม็ดอะไรเนี้ย เขาก็จะมีลายนะ
Ah.
เป็นงานของลิมมิ่งนะคะ สวยมาก ชุดถัดมาชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดสาวเหมือนชุดนักเรียนสไตล์สาวพาณิชย์เลย
Ah.
นี่ งานน่ารักน่ารัก ชุดนี้เป็นงานของคุณอุนนู มองให้เหมือนชุดนักเรียนก็ได้นะ มองให้เหมือนพนักงานออฟฟิศก็ได้ <laughs> ได้หมด แล้วแต่เราไปต่อเติม จินตนาการนะคะ ชุดถัดมาค่ะ นี่ชุดนี้นะคะ งานเก่าเก็บมากอะชุดนี้ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะแบบส้มหาลิงก์โหลดไม่เจอแล้วแน่เลยอะ อุ้ยกดผิด
Oh.
นี่ชุดนี้นะคะ ก็เป็นงานของคุณอึนโนอีกเช่นเคย น่ารัก อันนี้ก็จะมีความเป็นชุดนักเรียนขึ้นมากว่าชุดเมื่อกี้นะ ชุดแรกนะคะ ที่เป็นสเวตเตอร์ เพราะว่าเขาจะดูแบบมีตรา แล้วก็ดูมีความแบบเป็นลายสก๊อต ลายจะดูเป็นทางการมากกว่านะคะ เป็นอีกชุดมาเป็นอีกชุดที่น่ารักมากๆเลย นี่คัดมาแล้วนะคะ เพื่อผู้เล่นชาวซิมเมอร์โดยเฉพาะ ชุดถัดมานะคะ ก็จะเป็นแบบ ชุดนักเรียนมินนี่เมาส์ <laughs> น่ารัก เป็นแบบชุดนักเรียนแบบเกาหลีแบบสมัยก่อนปะ เหมือนเกาหลีสมัยก่อนเขาจะใส่ประมาณนี้หรือเปล่านะ แบบมีความเรียบง่าย น่ารัก น่ารักนะคะ มิวเทจ วิสีฟ้าสวยมากเลยอะ ในเซตนี้นะคะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบที่น่าจะแบบใส่เสื้อกันหนาวนะคะ แบบยูนิฟอร์มหน้าหนาว เอาไว้ใส่กัน น่ารักเนอะ นี่ ถ้าเป็นสีสว่างสว่างนี้จะเห็นแบบเสื้อกันหนาวชัดเจนเป็นเสื้อโค้ทนะคะ ตัวใหญ่ๆ คือเหมือนแบบใส่โค้ทคลุมชุดนักเรียนอีกทีหนึ่งนะคะ เอาไว้ใส่เป็นเครื่องแบบหน้าหนาว อืม ชุดถัดมานะคะ นี่ เป็นชุดนักเรียนแบบเรียบร้อยมาก เซตนี้นะคะ จะแบบ เลือกแบบชุดเต็มตัวก็ได้ หรือว่าเขามีแบบให้แยกโหลดที่เป็นท่อนบนกับท่อนล่างนะคะ คือเหมือนแบบเอาไว้ mix and match เอง แบบเลือกโทนเสื้อสีข้างบนสีหนึ่ง กระโปรงสีหนึ่งที่แบบเขาไม่ได้จับมาให้แบบชุดเต็มตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบสามารถเลือกเปลี่ยนสีไทยนะคะ มีให้เลือกโหลดแบบแยกชิ้นด้วย ชุดถัดมานะคะ ก็ เป็นชุด <laughs> ชุดไอดอลชุดเนี้ย จริงๆแล้วเป็นชุดไอดอลนะคะ เอ่อ เลฟมาจาก เอ่อ ที่ไอดอลใส่กัน ใส่ในตอนโชว์ stage นะคะ แต่ส้มก็ดูแบบมันก็มีความเป็นชุดนักเรียนได้อยู่นะ แบบมีหัวใจติดเก๋ๆอะไรอย่างงี้นะคะ นักเรียนไอดอลนะคะ ชุดต่อมานะคะ เป็นเอี่ยมค่ะ ก็อยู่ในคอเดียวกับชุดเมื่อกี้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นเอี่ยมนะคะ น่ารักมาก นี่ ใส่เล่นๆก็ได้นะ ใส่ไปเที่ยวก็ได้ ชุดถัดมานะคะ นี่ เซเลอร์มูนไหมล่ะ ชุดนักเรียนเซเลอร์มูนนะ จริงๆคือแบบ น่าจะแบบใส่กับผมอีกทรงหนึ่งนะ ส้มมีทรงผมเซเลอร์มูนอยู่ ไม่แน่ใจว่าลบออกไปหรือยัง เดี๋ยวนะ ขอเวลาหา สักครู่หนึ่งนะคะ จะได้ดูแบบ อุ๊ย เข้ากันอะไรอย่างนี้ หาเจอหรือเปล่า ทรงผมก็เยอะแยะ นี่คัดออกไปมั่งแล้วนะ แบบคัดทรงที่ไม่ใช้ออกอะ ส่วนที่เหลือนี่คือ ก็ไม่น่าจะได้ใช้ <laughs> ก็ไม่น่าจะได้ใช้ครบ นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่อ่ะ เซเลอร์มูนเลยไหมล่ะ เหมือนไหม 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 เหมือนเลยเนาะ <laughs> ตัวแทนแห่งดวงจันทร์จะลงทันแกเอง ชุดถัดมานะคะ เป็นชุด เอ่อ ชุดนักเรียนแนวสาวพาณิชย์ <laughs> เป็นเน็กไทนะคะ แบบแต่งตัวไม่เรียบร้อยอ่ะ ใส่เน็กไทไว้นอก ชุดนักเรียน ชุดนี้ถ้าจำไม่ผิดมีของผู้ชายด้วย นี่ น่ารักฟุดๆ เอาล่ะ ชุดถัดไปนะคะ เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะ ชุดนี้ก็แบบมีความเซ็กซี่ขึ้นมานิดนึงนะ แบบพับเสื้อไปข้างในอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแยกชิ้นชุดท่อนบนกับชุดท่อนล่างนะคะ นี่ แบบเราจะแบบใส่เสื้อกับกระโปรงสีไม่เหมือนกันก็ได้ หรือจะเอาไปใส่กับกระโปรงตัวอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ ความ ชอบหรือแบบสไตล์การ mix and match ของเราเองนะคะ นี่
Ah.
เลฟกระโปรงก็จะแบบเลฟมาจากเสื้อเลยนะคะ นี่
Hmm.
อืม
Ah.
สีสวยมาก โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ส้มคัดมาให้นะคะ ส่วนลิงก์ในการโหลดส้มจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ปักหมุดเหมือนเดิมนะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ส้มด้วย ใครยังไม่ได้ Subscribe ก็ Subscribe ให้ส้มด้วยนะคะ ถ้าเจอแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้ก็จะแบบค่อยๆจับเซตมารีวิวแบบนี้ให้กันดีกว่า โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ